สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้ชวนมาทำอาหารสุขภาพเมนูนึ่งค่ะ ปลานึ่งมะนาว เริ่มต้นที่การเตรียมเนื้อปลาก่อนนะคะ ใช้ปลากระพงนะคะ 100 กรัม ล้างให้สะอาด แล้วก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดจัดประมาณ 15 นาทีค่ะ ระหว่างนึ่งปลาเราก็จะเตรียมผักนะคะ เด็ดใบสะระแหน่ แล้วก็เตรียมน้ำราดปลานึ่งค่ะ โดยผสมน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนชา น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าดูสูตรไม่ทันก็มีจดไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่พริก ผักชีหั่นซอย คนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปราดบนเนื้อปลานึ่งค่ะ นึ่งต่อไปอีก 1-2 นาทีนะคะ ให้น้ำจิ้มซึมเข้าเนื้อปลา จัดเสิร์ฟตกแต่งด้วยมะนาว โรยกระเทียมหั่นบางๆนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เมนูปลานึ่งมะนาว เป็นอาหารสุขภาพ ทานมื้อเย็นเบาๆได้ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยค่ะ ครัวเล็กๆที่บ้าน ทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ